สวัสดีครับพบกับนาทีต้องมน Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีพระคาถาดีๆมาฝากท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพระคาถาในคลิปนี้ผมก็รับประกันนะครับว่าเป็นพระคาถาที่สุดยอดอีกหนึ่งพระคาถาเลยทีเดียวเชียวนะครับเพราะพระคาถาเนี่ยก็คือพระคาถานอโมนะครับของสำนักตักกศิลาเขาอ้อนั่นเองนะครับสำหรับพุทธคุณในพระคาถานี้ก็ไม่ต้องพูดกันเลยนะครับถือว่าเป็นเยี่ยมเป็นยอดมากเลยทีเดียวในตัวพระคาถานั้นน่ะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะกล่าวให้ท่านได้ฟังกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ผมก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญ ของสำนัก วัดเขาอ้อเนี่ยแหละครับแต่ว่าเหรียญนี้เนี่ยจะออกที่วัดบ้านสวนนะครับ ก็ชมเหรียญก่อนนะครับเนี่ยครับจะเป็นเหรียญที่ออกวัดบ้านสวนนะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญ จตุราจารย์นะครับเป็นรุ่นที่3นะครับ สร้างปี50นะครับ ก็จะมีรูปพ่อท่านนอโมนะครับล้อมรอบด้วย พระปิดตา มหาอุดนะครับ มี ล้อมรอบอยู่ทั้งหมด8ปางนะครับ แต่ละปางเนี่ยก็จะเป็นการปิดหู ปิดปากปิดตานะครับก็ปิดทวารทั้ง9นะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่เข้มขลังนะครับแล้วก็ เป็นที่นิยมนะครับค่อนข้างหายากแล้วนะครับ เป็นเหรียญที่เน้นทางด้านความคงกระพันชาตรีเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ สำหรับเรื่องเมตตาเนี่ยผมก็ว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็น รูป พ่อท่านทองเท่านะครับแล้วก็จะเป็นรูปพ่อท่านเอียด แล้วก็จะมีรูปพ่อท่านคงแห่งวัดบ้านสวนนะครับ เหรียญนี้ก็จัดสร้างโดยวัดบ้านสวนนะครับแต่ว่าวัดบ้านสวนกับวัดเขาอ้อเนี่ยก็จะห่างกันไม่มากนะครับห่างกันไม่กี่กิโลนะครับ สำหรับพระเกจิของวัดบ้านสวนเนี่ยก็จะร่ำเรียนวิชาจากวัดเขาอ้อมาโดยตรงอยู่แล้วนะครับ ผู้ที่สร้างเหรียญนี้ก็คือ พ่อท่านพรหมนะครับ ของวัดบ้านสวนนะครับ สำหรับ คาถานอโมที่ผม จะนำมาให้ท่านได้รับฟังกันเนี่ยได้จดได้จำกันเนี่ยก็จะเป็นของสำนักตักกศิลาเขาอ้อเลยนะครับ เหรียญนี้ก็มีพุทธคุณสูงนะครับ นี่ผมก็ได้มา ในราคาไม่แพงเลยก็เลยมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันเลยแหละครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ จัดสร้างในปี 50 โดยวัดบ้านสวนนะครับ ก็ในช่วงของจตุคามกำลังดังนะครับรูปแบบก็เลยออกมาคล้ายๆจตุคามนะครับ มีพระปิดตา มหาอุดเนี่ยล้อมรอบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามเข้มขลังแล้วก็น่าใช้มากนะครับ มีการต่อโค้ด2โค้ดเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยครับมี2โค้ดนะครับ เหรียญสวยครับน่าใช้ นี่แหละครับ เหรียญจตุ ราจารย์รุ่น3นะครับ จัดสร้างโดยวัดบ้านสวน เอาละครับต่อไปก็ให้ท่านได้รับฟัง พระคาถานอโมกันเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยว่าวันนี้ก็เสียงไม่ค่อยดีก็อาจจะเป็น หวัดนิดๆหน่อยๆนะครับ เชิญรับฟังพระคาถานอโมกันได้เลยนะครับ สำหรับพระคาถานอโม 29 ว่ากันตามตำราเป็นมหายันต์ที่ว่าด้วยคาถาที่สร้างมาก่อนภาษาใดๆในโลกทุกสรรพสัตว์ธาตุสี่ต้องว่าด้วยพระคาถานอโมทั้งสิ้น เป็นยันต์ปฐมมนต์คาถาของสำนักเขาอ้อโดยมีตัวอักขระจำนวน 29 ตัว อันได้แก่ น โม พุ ท ทายอสิทอทม อ อา อิ อี อึ อือ อุ อู ฤ รือ ฤ ลือ เอ แอ ไอ ไอ โอ เอา อัม อะ น โม พุ ท ทายอสิทอทม อ อา อิ อี อึ อือ อุ อู ฤ รือ ฤ ลือ เอ แอ ไอ ไอ โอ เอา อัม อะ นอ โม พุ ทอ ทา ยอ สิ ทอ ทม อ อา อิ อี อึ อือ อุ อู ฤ รือ ลึ ลือ เอ แอ ไอ ไอ โอ เอา อัม อะ พระคาถาทั้ง 29 ตัวนี้ ในตำราได้กล่าวไว้ว่า อักขระนี้ประเสริฐ 29 ล้ำเลิศ ยิ่งล้ำโลกา ว่าพระเตมี นอโพธิสัตวา ตรัสเป็นปฐมมา ผู้ใดปรีชาปัญญาคิดเห็น ตัวนอนี้ในว่าหามิได้รูปร่างบ่เป็น ตัวโมว่าอ่อน บ่ห่อนแข็งเข็น พุทธตรัสรู้เห็นประเสริฐนักหนา ทอทาทอทม สี่ตัวอุดมทรงเป็นอัตรา ตัวสิว่าแข็งเรี่ยวแรงตัวกล้า ตัวอว่าเห็น ตัวอาว่าหนา อีอีว่าแข็งเรี่ยวแรงตัวกล้า อึอือนี่หนา ว่ารักจนตาย อุอูหาที่เสมอไม่ รึอยู่ในไส้รือว่าตรงมาลึลือว่ารู้ลือไปทั่วหมู่ทั้งแปดทิสา ตัวเอ ตัวแอ ว่ามาไอไอ กล่าวว่าเรื่องราวกล่าวกร่อนโอ หัวทุกทีว่ามีอาภรณ์เอาอำให้งดไว้ก่อนพิจารณาให้แน่ตัวอะนี้แลว่าปราบศัตรู ไม่มีคู่สู้สี่ทวีปกล่าวมานอโมประเสริฐ29ล้ำเลิศเกิดมนุษย์สา กอขอเทวะติงสาเกิดหลังนะท่านเอ๋ย นี่แหละครับก็คือ พระคาถานอโม29นะครับของสำนักตักกศิลาเขาอ้อนะครับ ถ้าหากผมอ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นคาถาเนี่ยที่ ตัวแปลเนี่ยอ่านค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะครับเป็นภาษาโบราณนะครับที่เราท่านก็บางทีก็อาจจะไม่คุ้นหูกันนะครับแล้วผมจะเขียนยันนอโมเนี่ยให้ท่านได้ดูได้ชมกันต่อเลยนะครับสำหรับยันนอโมเนี่ยก็จะอยู่ใน เหรียญณคาบสำเร็จยันนอโมนะครับซึ่งจะสร้างโดยสำนักตักกศิลาเขาอ้อนั่นเองนะครับ เชิญท่านชมการเขียนยันนอโมได้เลยนะครับแล้วผมก็จะ ว่าพระคาถา นอโม29ในขณะที่เขียนยันนี้ไปด้วยนะครับ เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ นอ โม พุทอ ทายอสิทอทมอ อาอิอีอึอืออุอู ฤรือ ลึ ลือเอ แอ ไอ ไอ โอ เอาอัมอะ นอ โม พุทอ ทายอสิทอทมอ อาอิอีอึอืออุอู ฤรือ ลึ ลือเอ แอ ไอ ไอ โอ เอาอัมอะ นอ โม พุทอ ทายอสิทอทมอ อา อิอีอึอืออุอู ฤรือ ลึ ลือเอ แอ ไอ ไอ โอ เอาอัมอะ นอ โม พุทอ ทายอสิทอทมอ อา อิอีอึอืออุอู ฤรือ ลึ ลือเอ แอ ไอ ไอ โอ เอาอัมอะ นอ โม พุทอ ทายอสิทอทมอ อา อิอีอึอืออุอู ฤรือ ลึ ลือเอ แอ ไอ ไอ โอ เอาอัมอะ นอ โม พุทอ ทายอสิทอทมอ อา อิอีอึอืออุอู รึ รือ ลึ ลือ เอ แอ ไอ ไอ โอ เอา อัม อะ นอ โม พุ ทอ ทา ยอ สิ ทอ ทม อ อา อิ อี อึ อือ อุ อู รึ รือ ลึ ลือ เอ แอ ไอ ไอ โอ เอา อัม อะ นี่แหละครับ ของดีของสำนักตักกศิลาเขาอ้อนะครับ มีทั้งเหรียญมีทั้งพระคาถาแล้วก็มีทั้งยันต์เนี่ยให้ท่านได้ดูได้ชมได้รับฟังกันอย่างเต็มอิ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ